นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมากุศล กัมมาวจารังกุศลังเจตังอุปันนังโหติโสมานัสสะหคตังญาณสัมปยุตตัง รูปารัมมนังวาสัทธารัมมนังวาคันธารัมมนังวารสารัมมนังวาโพธาภะ รัมมนังวายังยังวาปนาราปตาสมิงสมาเยภัสโสโหติอเวเคโปโหติเยวะปนาตาสมิงสมาเยอัญเยปิอันเทปเตจะสโมปันนาอโรปิโนธัมมาอิเมธัมมากุศลา ปัญจขันธารูปขันโทเวทนาขันโทสัญญาขันโทสังขารขันโทวิญญาณขันโทตัณฑกตโมรูปขันโทยังกินจิรูปอติตานาคตปัจจุปันนังอาชาตังวา ริกังวาสุขุมังวาหีนังวาปณิตังวายังทุเรวาสันติเกวาตเทกาชะอภิสัญโยหิตวาอภิสังขิเปตวะอายังโวจติรูปขันโท สังฆโหอสังฆโหสังฆหิเตนะอสังฆหิตังอสังฆหิเตนะสังฆหิตังสังฆหิเตนะสังฆหิตังอสังฆหิเตนะอสังฆหิตังสัมปโยโควิปโยโคสัมปโยเตนะวิปโยตังวิปโยเตนะสัมปโยตังอสังฆหิตังชาปัญญาติโยขันธปัญญาติ ยตนาปัญญาติธาตุปัญญาติสัจจปัญญาติอินทริยปัญญาติปุคคละ
ปัญญาติกิตาวตา
ปุคคลานังปุคคลปัญญาติสมยวิโมตโตอสมยวิโมตโตกุปปธัมโมอกุปปธัมโมปริหานธัมโมอปริหานธัมโมเจตนาภาโพอนุรักขณาภาโพปุถุชโนโคตระภูพโยปรโตอภโยปรโตภาภาคมโนอภาภาคมโนนิยโต
อนิยโต
ปฏิปันนโกภะเลติโตอะระหะอะระหะตายปฏิปันโน โปคะโลอุปลาภติสัญจิกันตปรมาเทนาติอามันตายโยสัญจิกาโทปรมโทตโตโสโปคะโลอุปลาภติสัญจิกันตปรมาเทนาตินะเหวังวัตตาภิอาชานาหินิขหันหันจิโปคะโลอุปลาภติสัญจิกันตปรมาเทนะเตนะวัตเรวัตตาเพโยสัญจิกาโท
ปรมาโทตโต
โสโปคะโลอุปลาภติสัญจิกันตปรมาเทนาติมิชาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลโมลาเยวาปนกุศลโมลาสัพเพเตธัมมากุศลาเยเกจิกุศลธรรมาสัพเพเตกุศลโมเลนะเอกโมลาเยวาปนกุศลโมเลนะเอกโมลาสัพเพเตธัมมากุศลา เหตุปัจจโยอารัมมณปัจจโยอธิปติปัจจโยอนันตรปัจจโย
สมนันตรปัจจโย
สหชาตปัจจโย
อัญญมัญญปัจจโยนิสยปัจจโย
อุปนิสยปัจจโยปุเรชาตปัจจโยปัญชาชาตปัจจโยอาเสวนปัจจโยกัมมปัจจโยวิปากปัจจโยอาหารปัจจโยอินทริยปัจจโยชานะปัจจโยมาคปัจจโยสัมปโยตปัจจโยวิปโยตปัจจโยอันติปัจจโยนาติปัจจโย วิคตปัจจโยอวิคตปัจจโย กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธรรมาสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาทุกขายเวทนายสัมปโยตา
ธัมมาอทุ
ขมสุขายเวทนายสัมปโยตาธรรมาวิปากาธรรมาวิปากธรรมธรรมาเนววิปากนาวิปากธรรมธรรม อุปาทินุปาทานิยาธรรมาอนุปาทินุปา
ทานิยาธัมมา
อนุปาทินานุปาทานิยาธรรมาสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสสังกิเลสิกาธรรมาอสังกิเลสาสังกิเลสิกาธรรมาสวิตากสวิจาราธรรมาอวิตากวิจารมาตาธรรมาอวิตากวิจาราธรรมาเปติสาคตาธรรมาสุขสาคตาธรรมาอุเบกขาสาคตาธรรมาทัสเนนะปะหะ ภาวนายปหาตาภาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภาธรรมาทัสเนนะปหาตาภเหตุกาธรรม ภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาเนวทัสเนนะนะภาวนายปหาตาภเหตุกาธรรมาอาจยคามิโนอปัจจยคามิโนธรรมาเนวจยคามิโนนาปัจจยคามิโนธรรมาเสขาธรรมาอเสขาธรรมาเนวเสขานาเสขาธรรมาปริตาธรรมามหาคตาธรรมาอัปปมานาธรรมาปริตารมนา
ธัมมา
รมนาธรรมาอัปปมานา รมนาธรรมาหินาธรรมามัชฌิมาธรรมาปณิตาธรรมามิชาตนิยตาธรรมาอนิยตาธรรม มาคารมนาธัมมามาคเหตุกาธัมมามาคาธิปติโนธัมมาอุปานาธัมมาอนุปานาธัมมาอุปาทิโนธัมมาอติตาธัมมาอนาคตา ปันนาธัมมาอติตารมนาธัมมาอนาคตารมนาธัมมาปัจจุปันนารมนาธัมมาสนิทาสนาสปฏิฆาธัมมาอนิทาสนาสปฏิฆาธัมมาอนิทาสนาปฏิฆาธัมมา หน้า251 อาสาสนายใครที่มีหนังสือนะครับเดี๋ยวจะมาสวดอีกสักวัน กุศลธรรมาอกุศลธรรมาอัพยากตาธัมมากตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิเวเจวกาเมหิปัทมชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทาทันธาภิญญังทุกขาปฏิปทาเขปาภิญญังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญา ปฏิปทังเขปาภิญญังตัสสมิงสมเยภัสโสโหติอวิเคป โหติเมธัมมากุศลากตเมธัมมากุศลยสมิงสมเยโลกุตรังชานะภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติคตานะปหานายปัทมายภูมิยาปติยาวิตากวิจารานังโวปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญังทุกขาปฏิปทังเขปาภิญญังสุขาปฏิปทัง สุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังตัสสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเคปโหติเมธัมมากุศลกตเมธัมมากุศลยัสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปฏิยาวิเวเจวกาเมหิปัทมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกข ปฏิปทังทันธาเพนยังสุญญตังทุกขาปฏิปทังขิปปาเพนยังสุญญตังสุขาปฏิปทัง เพนยังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิปปาเพนยังสุญญตังตัสสมิงสมัย ภาโสโหติอเวเคปโหติเมธัมมากุศลกตเมธัมมากุศล ยัสมิงสมัยเยโลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิเทติคตานังปหานายปัทมายภูมิยาปฏิยวิตากวิจารานังโวปัสมะดุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชา ปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัญจวิหารติทุกข ปฏิปทังทันธาเพนยังสุญญตังทุกขาปฏิปทัง
ขิปปาภิญญัง
สุญญตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังสุญญตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญาสุญญตังตัสสมิงสมัยเยภาโสโหติอวิเคปโหติเมธัมมากุศลกตเมธัมมากุศล ยัสมิงสมัยเยโลกุตรังชานะภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติกตานะปหานายปัทมายภูมิยาปฏิยวิเวเจวกาเมหิปัทมังชานะอุปสัมปัชชวิหารติทุกขา ปฏิปทังทันธาภิญญังอัปปนิหิตังทุกขาปฏิปทัง ขิปปาภิญญังอัปปนิหิตังสุขาปฏิปทัง ภิญญังอัปปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังอัปปนิหิตังตัสสมิงสมเยภัสสุโหติอวิเคปโหติอิเมธัมมากุศลกตเมธัมมากุศลายสมิงสมัย โลกุตรังชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติกตานะปหานายปัทมายภูมิยาปติยวิตากวิจารานังวุปสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปัทมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชชวิหารติทุกข ปฏิปทังทันธาภิญญังอัปปนิหิตังทุกขาปฏิปทังขิปปัง อัปปนิหิตังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังอัปปนิหิตังสุขาปฏิปทังขิปปาภิญญังอัปปนิหิตังตัสสมิงสมเยภัสโสโหติอ เคปโหติอิเมธัมมากุศลกตเมธัมมากุศล ยัสมิงสมเยโลกุตรังชานะภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิงเทติกตานัง ปัทมายภูมิยาปติยาวิเวเจวกาเมปฐมังชานะอุปสัมปัชชวิหารติทุกขาปฏิปทังทันธาภิญญาฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังเจตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังทุกข ปฏิปทังขิปปาภิญญังฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังเจตาธิปัตตยังวิมังสาธิปัตตยังสุขาปฏิปทังทันธาภิญญังฉันทาธิปัตตยังวิริยาธิปัตตยังเจตา
ธิปัต
วิมังสาธิปัตเตยังสุขาปฏิปทังเขปาภิญญาฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังเจตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังตัสสมิงสมัย ภาโสโหติอเวเคปโหติอิเมธัมมากุศล กตเมธัมมากุศลายสมิงสมเยโลกุตรัง ชานังภาเวตินิยานิกังอปัจจยคามิเทติกตานังปหานายปัทมายภูมิยาปติ วิตากวิจารานังวุปัสมาทุติยังชานังตติยังชานังจตุทังชานังปฐมังชานังปัญจมังชานังอุปสัมปัชวิหารติทุกข ปฏิปทังทันทาภิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังเจตาธิปัตเตยังวิมังสา
ธิปัตเตยัง
ทุกขาปฏิปทังเขปาภิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังเจตา ธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขาปฏิปทังทันทาภิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยา ธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังสุขาปฏิปทังเขปาภิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตา
ธิปัตเตยัง
วิมังสาธิปัตเตยังอทุกขมสุขาปฏิปทังทันทาภิญญังฉันทา ธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยัง ขมสุขาปฏิปทังเขปาภิญญังฉันทาธิปัตเตยังวิริยาธิปัตเตยังจิตตาธิปัตเตยังวิมังสาธิปัตเตยังตัสสมิงสมัย ภาโสโหติอเวเคปโหติอิเมธัมมากุศลา อาทาสิเมอากาสิเมยาติเมตาสขาจะเมเปตานังทาขินันทัชชาปุเพกตมโนสารังนะเหโรนังวาโสโกวัญญาวัญญาปริเทวนานาตังเปตานามัฏฐายะเอวังเตทันติยาตโยอายัญจะโคทาขีนาเทนนาสังคามเหสุปเตเทตาทีคารัตตาเหตายาสถานาโสอุปกปติโสยาติธัมโม
อายันนิทัสสิโต
เปตานะโปชาจกตาอุลาราภลัญจะภิกขุนมนุปปทินังตุมเหหิปุญญังปัสสุตังอนาปกันติกาเลททันติสปัญญาวทันโยเวตมัจฉรากาเลนะทินนะอริเยสุชุโพเตสุตาทิสุเวปัสสันนมนาตัสสวิปุลาโหติทาคิน เยตัถาอนุโมทันติวยาวัจจังกโรนติวานเตนะทาขินะโอนาเตปิปุญญาสภาคิโนตัสสมาทเทอัปปติวานเจโตยะถาทินังมหาภ
ลัง
ปุญญานิปรโลกัสมิงปเตถาโหติปานินันติ อังคโตเวปัสสันนานังอัคคังธัมมังวิชานตังอัคเคพุทเทปัสสันนานังทักขินายเยอนุตตเรอัคเคธัมเมปัสสันนานังวิราโคปัสเมสุเขอัคเคสังเคปัสสันนานังปุญญาเขเตอนุตตเรอัคคัสมิงทานะทัทตังอาคังอาปุญญังปวัตติอาคังอายุจวันโนจยโสเกติสุขังพลังอาคาสทาตาเมธาวีอาคธรรมสมาหิโตเทวโพโตมโนโสวาอาคาปะโตปะโมทติเต อายุโทภลโททีโรวันนโทปฏิภาณโท
สุขาสทา
เมธาวีสุขังโสอธิคาจติอายุงทัตตวาพลังวันนังสุขันจะปฏิพันนโททีคายุยาสวาโหติยาทยาทุ
ปปะ
ชติเอเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาโสทิ
ภวันตุ
ภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสทธาโสถีภวันตุเต